ไฮโซปลาวาฬซิ่งเก๋งหรู เสียหลักไฟไหม้วอดทั้งคัน โชคดีออกจากรถได้ทัน เมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาวันที่ 24 มีนาคม 65 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุไฟไหม้รถเก๋งวอดทั้งคัน ตรวจสอบที่เกิดเหตุบนถนนเพชรเกษม สายเข้าหลักอำเภอท้ายเมืองบริเวณโค้งบ้านขนิม ตำบลทุ่งมะพร้าว อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา พบรถเก๋งยี่ห้อ เบนเล่เสียพลิกหลักหลายตลบ เพลิงลุกไหม้ทั้งคัน ด้านร้อยตำรวจโทภูริวัฒน์ปลื้มจิต พนักงานสอบสวนสภ.ท้ายเหมือง ได้ทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถเก๋งยี่ห้อเบนเล่สีดำ ทะเบียนกรุงเทพลักษณะจอดริมถนน มีไฟลุกไหม้ทั้งคัน พบว่าเจ้าของรถคือนายวรสิทธิ์อิสระ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามไฮโซปลาวาฬ นักธุรกิจหนุ่มไฮโซ ผู้บริหารโรงแรมศรีพันวา Phuket และเพื่อนชื่อวิลลี่ที่นั่งมาด้วยกัน ด้านอบต.ท้ายเหมืองได้นำรถดับเพลิงเข้าดับไฟจนควบคุมเพลิงไว้ได้ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที แต่รถถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน เบื้องต้นความเสียหายคิดเป็นมูลค่ากว่า 30 ล้านบาท ทั้งนี้เมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ปีที่ผ่านมา ไฮโซปลาวาฬได้ซิ่งเก๋งสปอร์ตเสียหลักจนอัดเสาไฟฟ้าข้างทาง และได้รับบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว คลิปเหตุการณ์ไฟไหม้รถยนต์คันนี้นะคะ ไปดูกัน
โอ้โหน้ำมันตื้อแล้ว